สวัสดีค่ะ คุณรู้ไหม คุณผ่านมาเจอคลิปนี้นั่นแสดงว่าคุณกำลังได้รับความโชคดีปังๆค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะ ว่าคุณเป็นใคร ทำอะไรมาบ้างนะคะ มาค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าคลิปนี้เป็นของคุณอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การที่คุณผ่านมาเจอคลิปของ Auntie ในวันนี้ แน่นอนค่ะ คลิปนี้เป็นของคุณ ใบแรก ดวงสมพงษ์ ว้าว เป็นคนมีคู่เนาะ หรือคนที่ยังไม่ได้คู่ก็กำลังจะได้คู่ในเร็วๆนี้ และเป็นคู่ที่มีบุญสัมพันธ์กันด้วยนะ ว้าว พลังงานต่อไปเป็นยังไงคะ วาจารุนแรง อืม เป็นคนที่ช่างพูดค่ะ ช่างเจรจา มีความฉลาดในการพูด รู้จักแก้ปัญหาด้วยวาจา เป็นคนเก่งกาจ ใช้วาจาแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดี ผู้คนนับหน้าถือตา อีกใบนะคะ อือหือ บารมีเปิดแล้วค่ะ แน่นอน มาแล้วเรามาดูกันต่อเลยค่ะ บารมีคุณเปิดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างคุณพร้อมแล้วที่จะรับโชคปังๆนะคะ มาดูกันค่ะ โชคปังๆที่คุณจะได้รับคือเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไร คุณจะมีโชคในเรื่องอะไรคะ มาค่ะ ใบแรก คู่ยักษ์ แน่นอน ตรงกระดวงสมพงษ์ คนไม่มีคู่พบคู่อย่างแน่ๆเลยค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะเปลี่ยนพลังงานที่เคยเป็นคู่เวรคู่กรรมหรือคู่ที่ไม่ดี จบแล้วค่ะ กรรมทั้งหมดจบ ต่อไปนี้คู่ของคุณจะเป็นคู่ที่มีบารมี คู่ที่มีความสัมพันธ์กัน ช่วยเหลือกัน และนำพากันไปสู่ความสำเร็จ โชคต่อไป คนที่มีหนี้มีสิน จะเบาบางลงนะคะ ว้าว ดีจังเลย ภาระต่างๆจะลดลง น้อยลง เบาบางลงค่ะ ต่อไป อือหือ คุณจะเริ่มค่ะ เริ่มเข้าใจ เริ่มมีสมาธิ และเริ่มที่จะโชว์ความสามารถ ความเก่งกาจของคุณค่ะ คุณยังมีความเก่งกาจ ความฉลาดมากมายที่พร้อมจะโชว์ให้ผู้คนได้เห็นได้รับรู้ สิ่งนั้นกำลังจะโชว์ออกมาให้คุณได้รู้และได้แสดงและได้เป็นที่ประจักษ์กับผู้คนนะคะ แล้วไพ่จะแนะนำอะไรต่อคะ ขออีกสองใบ นี่ไงคะ พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังความดี ความเก่งกาจของคุณกำลังจะเป็นที่ยอมรับอย่างแน่นอน นี่ไงคะ ยืนยันค่ะ คุณจะได้เป็นที่พักพิงของใครบางคนที่ทุกข์ร้อนมานะ คุณจะได้ช่วยเหลือเขาจากความสามารถของคุณที่มี คุณจะมีโชค สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำพา โชคดี โชคปัง ลาภลอยต่างๆ มาหาคุณในเร็วๆนี้ค่ะ หลังจากที่คุณเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ